ตอนนี้ฮอกไกโดก็เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะคะ อากาศก็อยู่ที่ประมาณไม่เกิน สิบ องศา บางคืนจะอยู่ที่ติดลบต้นๆ แนะนำตัวกันอีกรอบนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญเป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ ตอนนี้เราอยู่ที่แยกซูซูกิโนะ ซึ่งเป็นย่านสถานบันเทิงในฮอกไกโด มีทั้งร้านอาหาร ผับ บาร์ และสถานบันเทิงทุกรูปแบบที่จะทำให้ที่นี่ไม่มีวันหลับไหล ใครได้มาพักค้างคืนที่เมืองซัปโปโรต้องลองมาแวะที่นี่สักครั้ง และภาพจำของที่นี่ก็คือรูปของลุงคนนี้ค่ะ ลุงคนนี้คือภาพแบรนด์วิสกี้ชื่อดังในฮอกไกโด ชื่อแบรนด์อ่านว่านิก้าวิสกี้ วันนี้เรามาเที่ยวกับเพื่อนคนนี้ค่ะ เพื่อนคนนี้ชื่อว่าซน เป็นเพื่อนสมัยเรียนมหาลัยที่ไทยของเราเอง ซนเองก็จบเอกมนุษย์ญี่ปุ่นเหมือนกันกับเรา แล้วก็ได้มาทำงานที่ญี่ปุ่นเหมือนกันด้วยค่ะ แต่ว่าอยู่คนละจังหวัด ซนได้วันลาจากที่ทำงานหลายวัน ก็เลยแวะมาเที่ยวหาเรา พวกเราไปเที่ยวด้วยกันหลายที่ ไว้เราจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะ ว่าไปที่ไหนมาบ้าง วันนี้ก็กินข้าว กินของหวาน เสร็จแล้วก็ออกมาเดินเล่นกันต่อ เดินไปเดินมาก็เกือบห้าทุ่ม แต่กลับมาสะดุดตาเข้ากับร้านนี้ มันคือร้านขายกับข้าวแล้วก็ร้านขายโอเด้งค่ะ โอเด้งคืออาหารญี่ปุ่นประเภทหนึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่มักจะทานกันในฤดูหนาว เพราะว่ามันเป็นของร้อน
あの、おでんのこんにゃく一つ、白滝一つ、焼き豆腐、ちくわ一つ。はい、以上です。
รวมแล้วราคาทั้งหมด หกร้อยหกสิบ เยนค่ะ ถือว่าไม่แพงเลย สั่งเสร็จเขาก็จะให้หมายเลขเรามาต่อคิว ที่จริงก่อนหน้านี้เราไปกินข้าว แล้วก็ไปกินของหวานมาแล้วนะคะ แล้วอีกอย่างตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าทุ่มกว่าแล้วด้วย เราไม่ควรมาสั่งอะไรกินเยอะขนาดนี้อ่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ถ้าพูดถึงอากาศหนาวก็ต้องพูดถึงโอเด้ง หนาวจนควันออกปากเลยค่ะ นี่เราโชว์ให้ดู รอไม่นานโอเด้งที่เราสั่งก็มาแล้ว ถ้าอยากกินตอนโอเด้งร้อนๆก็ต้องกินที่นี่เลย วันนี้มันดึกแล้วเราก็เลยไม่กล้าสั่งเยอะนะคะ ไว้เดี๋ยวเรามารีวิวใหม่ สัญญาเลยว่าจะสั่งแบบจัดเต็ม ขอเริ่มต้นจากการกินชิกุวะก่อนเลยค่ะ ชิกุวะก็คือเนื้อปลาบดที่นำไปต้มหรือนึ่ง ชิ้นแรกก็อร่อยไม่ผิดหวังเลย ชิ้นต่อมาคือชิราทากิ หรือว่าบุกแบบเส้น อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราชอบมากๆ ต่อมาก็คือบุกหรือว่าคอนยากุ มันก็ดึงดังสู้ฟันดีค่ะ สิ่งที่มักจะเสิร์ฟคู่กันมากับโอเด้งก็คือคาราชิ หรือมัสตาร์ดญี่ปุ่น อันนี้เอาไว้จิ้มแก้เลี่ยนได้ แต่อยากบอกว่ามันมีความเผ็ดเหมือนกันนะคะ คือมันเผ็ดขึ้นจมูกอารมณ์แบบคล้ายๆวาซาบิเลย และชิ้นสุดท้ายก็คือเต้าหู้ทอด อันนี้ก็อร่อย แต่ว่ามันแอบร้อนนิดนึง เราก็เลยเก็บไว้กินเป็นชิ้นสุดท้าย ไม่รู้ว่าเรากินเร็วไปหรือว่าเราสั่งน้อยไปมันก็เลยหมดเร็วนะคะ แต่โอเด้งที่ดีน้ำซุปจะต้องอร่อยด้วย ของร้านนี้อร่อยมากค่ะ เราเลยยกซดจนหมดเลย พอโอเด้งหมดเท่านั้นแหละ เริ่มรู้สึกผิดที่กินขึ้นมาทันที งั้นไปเดินเล่นกันต่อดีกว่า ตอนนี้น่าจะประมาณเที่ยงคืนกว่าๆได้ ชิงช้าสวรรค์ในใจกลางเมืองปิดแล้ว แต่ว่าในเมืองยังคึกคักอยู่เลย เดินไปเดินมาเราก็ไปเจอกับตู้นี้ค่ะ ตู้นี้เป็นตู้ขายของหวาน มีทั้งครีมสดทั้งกระปุก ส่วนนี้เป็นชีสเค้ก สามารถลุ้นรับรางวัลเป็นพวงกุญแจรูปน้องนกได้ วันนี้ดึกแล้ว ไว้เรามารีวิววันอื่นนะ วันนี้ขอตัวไปนอนก่อนค่ะ ไปแล้ว